ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่
ค่ะ
แม่พันธุ์นะครับผม
ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของแม่พันธุ์แล้วก็มาแสดงความดีใจเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ FC ดูหน่อยเนาะแล้วงวดก่อนนะครับ ถูกบนล่างเลยใช่ไหมแม่เดี๋ยวแม่ยกให้ดูหน่อยแม่
ที่ว่าเขามาบอกเป็นตัว318ยังจำได้เลยเนาะ
318จำแม่นตัวนั้น
แล้วก็เป็นเลขธูปนะแม่เนาะ
อืม
จ้ะ
ก็คือได้ทั้ง31แล้วก็65โอ้งวดก่อนเลขธูปนี่65แล้วก็เลขความฝัน318ใช่ไหมแม่
ใช่
เท่ากับเลขแม่ในถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมแม่
ถูกข้างบนข้างล่าง
แม่ยกขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมแม่
ถ้า FC ตัดเป็น
ถ้าตัดเป็นก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
ครับ เอาลงก็ได้แม่ ก็คืออันนี้เป็นหลักฐานเก่าเนาะเมื่อกี้ที่คุณแม่นี่ให้ไว้งวดก่อนนะครับ
จ้ะ
แล้วมันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
15แล้ว
15งวดแล้ว
จ้ะ
โอ้15งวดแล้วยังไม่ทันได้หลุดเลยเนาะแม่เนาะ
ยังไม่หลุดเลย
จำได้เลยถ่ายกันตรงกอกล้วย 12งวด
ตอนก่อน
ผ่านมาแล้ว3งวดยังไม่ทันได้หนีกันไปไหนเลย15งวดซ้อนใช่ไหมแม่
จ้ะ
ไม่ธรรมดาเลยงวดนี้มาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ฝันแม่นเด้เนาะแม่เขามาบอก318แม่นบ่แม่
อืม
318พูดอยู่นั่นแหละไปคุยกันตรงสามแยกอีก
ค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะแม่เนาะ
ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่าให้ออก3ตัวออกแค่2ตัวเนาะ
ค่ะ
ไอออกตัวที่แม่ไม่ชอบ <laughs> แม่ชอบตัวที่ชอบไม่ออก
ครับ เนาะก็คือกำลังคุยกันตอนนี้ฝนก็ตกพอดีถ้าเสียงฝนมันดังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับก็คือว่าคุณแม่เนี่ยจุดธูปตรงนี้ได้654อีกแต้มหนึ่งจะได้3ตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
ใช่
ขอตาที่บ้านแม่นมากเลยอยู่จุดอยู่นาก็แม่นจุดอยู่นี่ก็แม่นใช่ไหมแม่
อืม
แม่นเท่ากัน
โอ้ครับ แม่นเท่ากันเลยแต่อยู่ไหนนี่ใกล้เคียง3ตัวมากที่สุดแม่
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ภูมิบ้าน
โอ้
จะเฉียดแต้มหนึ่งตลอด
ครับ เอา FC ท่านไหนเนาะที่ว่าอยากร่วมค่าผลหมากรากไม้งานอัน จัดพิธีของอาจารย์น้อยก็ติดต่อเบอร์โทรได้เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
เผื่อมีคนมีโชคมีลาภกับคุณแม่อย่างนี้นะครับผมแอดมินก็เชื่อนะครับว่าต้องมีคนถูกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
มีคนถูก
คนดูอยู่นะ เนาะค่ะเนาะ
มีคนถูกบ้างไหมแม่
ถูกเยอะอยู่
ถูกเยอะอยู่ เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมแม่
โอ้เสียดายไม่ได้3ตัว
แต่ว่าเขาตัดเล่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้แค่ 2ตัว เขาตัดแต่ก็มันก็หลายตัวเนาะเขาก็ได้คนละนิดละหน่อย
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ตัวละ 20
เขาได้คนละ20
20 30แล้วแต่กำลังทรัพย์เพราะว่าเขาไม่ค่อยให้เซ็นกัน
ไปใส่แม่
ครับครับผม ก็คือเขาได้น้อยกันแต่ว่ามันถูก2ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าได้บนล่าง2ตัว
ครับโอ้แต่ว่าถ้าทนถูกบนล่างก็ไม่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
ไม่ขาดถ้าขาดก็ขาดจะขาดอีกขาหนึ่งขาหนึ่งก็ต้องได้กำไร
แต่ว่าเราใกล้3ตัวนี่หลายงวดแล้วนะคะ
ใช่ไหม
จ้า
เนาะ
อืม
มันจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอย่างนี้แหละ
ของ ครับ ของคุณแม่นี่หวิดถูกสามตัวมาสองสามงวดแล้ว
เลขธูป บิดบิด
อืม เออหวิดแต่ว่าถูกสองตัวนี่บนล่างหลายงวดเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
14 15งวดซ้อนแล้วนะครับของคุณแม่เนาะ อืม ครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจก็มาถามชุดต่องวดของคุณแม่หน่อยว่าคุณแม่ฝันดีแล้วใช่ไหมแม่
เมื่อคืนฝันว่าทุ่งนาเขายกบ้านสองหลัง หลังหนึ่ง ยกในนา อีกหลังหนึ่งยกอีกนาหนึ่งนาที่ติดกันของ ที่เขาขึ้นตำบลสี่เหลี่ยมเขาอยู่หมู่3
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะ แล้วทำไมมายกบ้านติดกับนาฉันตรงนี้ ก็ง่ายเลยจะได้ขอใช้น้ำด้วยเขาว่างี้ในความฝัน
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ห่วงน้ำอยู่แล้ว ใครอยากใช้ก็มาเอาท่อมาต่อใช้ไปเลยในความฝันพูดกันอย่างนั้น แม่ก็ตื่นขึ้นมาเนาะนอนตี 2แล้ว ตื่นขึ้นมาก็เกือบ6 โมงตี 5กว่า
ค่ะ
ทีนี้ หลานเขาชวน พี่เขยก็ชวนไป บ้านกรวด เลยถือโอกาสไปซื้อไม้ตื่นขึ้นก็ไปเลย อยู่บ้านเพิ่งจะมาให้อาหาร บริวารหมาแมวเมื่อกี้นี้
อืม
ก็เลยว่าแม่จะตีตัวไหนดีเนาะ ถ้าเป็นภาษาลาวเขาจะว่าเพื่อนหาเพื่อนหก
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็สองหลัง เอาคร่าวๆไปก่อนนะ FC เอา652ไปก่อน
อื
หนึ่งหางเนาะ
ม ครับ
ตีความฝัน
ตีความฝันของคุณแม่เมื่อคืน
จ้ะ
ฝันคืนทับงวดเลยบ่แม่
ทับงวดเลย
โอ้
ตอนตี 2แม่ฝันหลับลงก็ฝันเลย
ครับ โอ้เห็นคุณแม่บอกว่าจะฝันแม่นคืนทับงวดกับคืนโค้งสุดท้ายใช่ไหมแม่
ถ้าคืนโค้งสุดท้ายวันออก
เออ
อย่างนั้นแหละ
ครับ
ตอนกลางๆก็ไม่ให้เกิน3 วันให้หลัง
ค่ะ
เหมือนวันนั้นอ่ะ318
ครับ
ให้หลังมา3 วันหรือ4 วันนี่
อืม มันแล้วแต่บางช่วงบางช่วงก็ฝันแม่นมากเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ ถ้าเขาบอกเป็นตัวนะ
อืม ครับ
ตัดซื้อ2 ตัว 3 ตัวไม่ค่อยจะมาให้
ค่ะ อันนี้เหมือนฝันว่าเขามาขออยู่ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
อืม
เขาบอก เขามาชวนไปเที่ยวเนาะวันนั้น มาขออยู่ด้วย ไม่ได้ว่ามาขออยู่ด้วยนะ
มาขอใช้น้ำด้วยอย่างงี้เนาะ
มาขอใช้น้ำด้วย
อืม
อืมค่ะ
ปลูกตรงนี้แหละขอใช้น้ำด้วยเด้อก็เอาท่อมาต่อเอาไม่เคยหวงหรอก เกี่ยวกับทุ่งนา ก็เลยว่าเออตื่นขึ้นมาแล้วมันก็สว่างแล้วเนาะพี่เขยเขาก็โทรมาว่าจะไปไหมบ้านกรวดน่ะวันนี้แม่ไปเอาปุ๋ยเอาไม้มาทำคอกน้องควายให้เสร็จแล้วก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่รอบสุดท้ายเพราะว่าเขาจะตั้งท้องแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยถือโอกาสติดรถกับเขาไปเขาไปแต่เช้าเขาเพิ่งได้กลับตอนบ่ายเมื่อกี้นี้
อืม
มาถึงแป๊บนึงแอดมินก็มาถึง
ครับ
ก็เลยว่า
คุณแม่ก็เลยตีเป็น652ใช่ไหมคะแม่
ใช่
หรือว่าไปสลับเอาก็ได้ใช่ไหมคะแม่
ก็เลยตีเอา 652
652 952ด้วยไหมแม่
6562
เนาะ
ใช่
652 952กันไว้สักตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะเผื่อมันกลับหัวกลับหางสังเกตลัทธิคุณแม่นี่จะไม่ค่อยเหมือนใครเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่ก็ตีตามความฝัน
เออตามลัทธิเจ้าของเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นไรเออเอออะไรล่ะเออโอ้โอ้
มันเอานิ้วจิกเข้านะเออ
โอ้เล็บก็ออกไม่ได้เออเออเออ
เขาไม่จิกเล็บ
ดูดิ
เออตามลัทธิคุณแม่สังเกตที่คุณแม่ตีเลขแม่นนะเป็นเพราะลัทธิของคุณแม่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่มันถูกมาเนี่ย14 15งวดนี่มันเป็นลัทธิของคุณแม่โดยตรงเลยถ้าให้คนอื่นตีไม่ได้ตีแบบนี้ใช่ไหมแม่
เขาก็จะตีไปอีกอย่าง
เออของใครของมันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่ก็เลยว่าชอบตัวนี้652 952เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออนะครับ14 15งวดนี้มันไม่ธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
15งวดซ้อนเนาะแม่เนาะ
ถ้าแม่ตีความฝันออกหมดนะก็คงจะได้3ตัวงวดนั่นแหละ
เออ
แต่แม่ก็โง่โง่แม่ตีได้แค่2ตัว
แต่ว่าถ้าตีแม่นๆนี่มันไม่ใช่มันจะ20งวดแล้วบ่แม่ เนาะที่แอดมินมาถ่ายนะเนาะ
งวดก่อน ใช่เมื่อตอนไปเอาตาฟ้าผ่าน่ะไปขอกับตาฟ้าผ่า
อืม
ตอนนั้นก็ฝันแม่น
ครับ
แต่ไม่ได้นับเพิ่งมานับตอนไปขอตาที่นาเราเนาะ
อืม
ค่ะ
เริ่มนับตั้งแต่งวดนั้นเนาะจนถึงงวดนี้นี่15งวดซ้อน
จ้ะ จ้ะ
โอ้นะครับ
แล้วสำหรับการจุดธูปในงวดนี้คุณแม่จะจุดอยู่ที่บ้านหรือว่าที่นาคะแม่
แม่ต้องปรึกษากับลูกก่อนว่าเขาจะว่างพาแม่ไปทุ่งแม่ก็อยากไปขอตาท่านท่านก็มาเข้าฝันวันนั้นท่านก็มาเข้าฝันนะเกี่ยวกับทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
ตอนที่ใกล้ๆหวยจะออกอ่ะ
อืม
อืม
เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับทุ่งนา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับหนองน้ำเพราะว่าศาลปู่นี้อยู่ติดกับหนองน้ำใช่ไหมคะอืม
อยู่ติดสระน้ำสระน้ำของแม่นั่นนะ
อืม
เอามาสร้างไว้ใกล้ๆตรงนั้นท่านจะได้ร่มรื่น
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่า ทำไมถึงฝันเห็นคนมาขอใช้น้ำด้วย
อืม
ก็เลยไม่หวงหรอกเอาไปเถอะ
หรือเพิ่นมาเอิ้นให้ไปขอเลขบ่จักแม่
นั่นแหละ
อืม
เนาะเพราะว่าหนองน้ำ เพิ่นก็อยู่ข้างหนองน้ำนะคะ
จ้ะ
และเป็นคนแก่ไหมคะแม่
ผลรุ่น เท่าแม่สีนี่แหละ
อืม
ไม่แก่หรอกเท่าไหร่เนาะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะแม่
ผู้หญิง นาติดกันน่ะนา ทางบ้านสี่เหลี่ยมทางตำบลสี่เหลี่ยมเขา มีนาติดกับนาแม่น่ะ
อืม
ตรงนั้น มาปลูกบ้าน
ก็คือในความเป็นจริงเขายังมีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะ
ยังมีชีวิตอยู่ มาปลูกบ้านหลังใหญ่เลยนะ ปลูกหลังไม้หลังใหญ่นี่สวย ทีนี้ ได้บ้านแล้วไม่ได้น้ำใช้จะขอใครเนาะแม่ก็เดินไปเห็นพอดีเขาบอกเลยว่า
อืม
ยาย เขาพูดภาษาพื้นบ้านเนาะ
ค่ะ
ยายข่อยขอน้ำใส่น้ำเจ้าแน่เด้อเพราะว่า
อืม
ข่อยยังบ่ทันได้เจาะได้ขุด
ค่ะ
เอาไปโลดเอาท่อมาต่อเอาแม่ก็ว่างี้
อืม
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 บ้านไม้ใช่ไหมคะแม่ที่เขาทำ
บ้านไม้หลังใหญ่เลย เหมือนบ้านเราที่เขายกบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละเขาว่าอู้
ค่ะ
อืม
บ้านเธอทำไมสวยยังมายกตอนไหนเนี่ยในความฝันคุยกับเขา
อืม บ่แม่นมีผู้มาอยู่ขออยู่นำศาลตาบ่เนาะ
อืม
จะมาขอ
<chuckles>
โอ้โหขนลุก
เออ
ค่ะ
จะมีบริวารที่ไหนมาขอติดตามอยู่ด้วยก็ไม่รู้แหละ
เออศาลที่อาจารย์น้อยไปตั้งให้นะบ่แม่
ใช่
เพราะว่าศาลใหญ่มากเลยนะคะ
อืม ถ้าจะมาอยู่นี่จะเป็นใครแม่
ก็ลูกหลานเขตนั้นน่ะ
ลูกหลานเพื่อนหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
เดี๋ยวต้องรอถามเขาสื่อสารกันดูก่อนลูกน้อยก็สื่อสาร ว่าจะเป็นลูกหลานเขตทางไหนตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือ เพราะลูกหลานเขาเยอะนะ
อืม
เข้ามาเป็นขบวนเลย เมื่อก่อนที่
อืมค่ะ
อืม
ยายเล่าให้ฟัง ขบวนหนึ่งน่ะคือขนสมบัติลงมา เหมือน พูดแล้วขน เหมือนที่เขาให้เอาสมบัติมาไว้ เป็นเสบียงไว้ภายภาคหน้า
อืม
ค่ะ
ลักษณะอย่างนั้น
อืมก็คือตั้งแต่คุณแม่ไปอยู่ที่นาคุณแม่ฝันเห็นผีนามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะแม่ฝันเห็นปู่
ถ้าจะไปนอนเล่นน่ะ สมมุตินะ ถ้าไปเลี้ยงควายแม่ไปนอนเล่นอย่างนี้
ค่ะ
มันเผลอนอนเลยเวลาที่จะเอาควายเข้าคอก
อืม
ก็มีนกมาร้องเตือน
ค่ะ
นกเนี่ยส่วนมากเป็นนก จะเป็นนกกระปูดมั่งเป็นอีกามั่งเราก็รู้สึกตัวว่า ควายก็นู่นก็จะถึงเกือบถึงบ้านแล้วนะเราเผลอนอนในเปลเนาะที่ไปผูกไว้
อืม
จะเป็นลักษณะนั้นน่ะ
ครับ
ท่านก็ดูเราทุกวันนะถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น
เออ แล้วก็คอยดูคอยบอกตลอดเนาะแม่เนาะ
ท่านก็จะดูคอยดูคอยบอก
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่ด้วยเดี๋ยวจะพาไปจุดธูปอยู่นาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อืม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางต่องวดของแม่พันธุ์นะครับยังไงท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ652 952นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ